พรรคจิ๋วแต่แจ๋วนะครับพรรคเศรษฐกิจรอบนี้แต่ว่าหลายๆคนสงสัยปาร์ตี้ลิสต์นะครับของพรรคเศรษฐกิจทำไมชื่อหัวหน้าพรรคครับพลเอกรังษีไม่ได้อยู่อันดับต้นๆเหมือนพรรคอื่นๆทั่วไปครับไปอยู่ลำดับสิบนี่โอ้โหหลายๆคนเป็นห่วงว่าเหนื่อยหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมันมันหล่นมาอยู่ลำดับที่สิบเนี่ยครับเพราะอะไรครับ
คือแบบนี้นะพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเรามีนโยบายที่จะแก้ปัญหาวิกฤตของประเทศเนี่ยสามวิกฤตใหญ่ๆวิกฤตแรกคือวิกฤตเศรษฐกิจสองวิกฤตคอร์รัปชันหรือการฉ้อราษฎร์บังหลวงวิกฤตที่สามคือความมั่นคงนะโดยเรามีนโยบายสี่ข้อหลักๆนโยบายข้อหนึ่งก็คือการสร้างเมกะโปรเจกต์โครงการรถไฟความเร็วสูงนะที่ลากมาจากเวียงจันทร์แล้วก็ทะลุไปทางด้านตะวันออกตะวันตกมาจากเหนือแล้วลงใต้ไปเชื่อมกับมาเลเซียนะครับแล้วก็มีแผนที่จะไปทางตะวันตกเพื่อไปเชื่อมกับพม่าเพื่อทะลุอินเดีย
ครับ
นะอันที่สองก็คือโครงการโอเชียนลิงก์ก็คือเป็นทางเชื่อมทะเลระหว่างอันดามันผ่านจังหวัดระนองชุมพรเพื่อออกไปที่อ่าวไทยเป็นการเชื่อมสองมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งสองโครงการนี้เป็นโครงการของฝ่ายบริหารที่จะต้องเป็นผู้ผลักดันนโยบายข้อสามข้อสี่เนี่ยก็คือการปราบปรามทุจริตคอร์รัปชันซึ่งพรรคเศรษฐกิจถ้าได้เสียงข้างมากผมจะแก้กฎหมายเนี่ยให้การทุจริตทุจริตคอร์รัปชันและการผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดของข้าราชการเป็นโทษประหารชีวิตทั้งผู้ให้และผู้รับและโทษประหารโทษจำเนี่ยจะไม่มีการลดโทษนะแต่ให้อุทธรณ์หนึ่งปีหลังที่ศาลฎีกาตัดสินถ้าภายหนึ่งปีหาหลักฐานมาหักล้างไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าต้อง รับโทษตามคำพิพากษาซึ่งที่ผมให้หนึ่งปีเพราะผมกลัวพวกพวกแพะนะครับเพราะ
อืม
ข้อสี่นะครับก็คือเมื่อในเมื่อกฎหมายแรงแล้วผมจะต้องปรับปรุงการแก้กฎหมายกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ต้นน้ำคือตำรวจปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์นะต้นน้ำเนี่ยตำรวจเราก็เห็นอยู่แล้วนะว่าวันนี้เนี่ยหลายๆคดีเนี่ยมันเป็นที่ขัดใจกับประชาชนว่าเอ๊ะทำไมมันถึงไม่สามารถดำเนินคดีคนผิดได้นะฮะเพราะนั้นเนี่ยผมจะแยกอำนาจสอบสวนออกจากตำรวจนะ
อืม
ครับ
ตำรวจจะเหลืออำนาจแค่จับกุมกับสืบสวนส่วนอำนาจสอบสวนผมจะตั้งกรมนิติเวชกลางและผมจะโอนพิสูจน์หลักฐานกับนิติเวช นิติวิทยาศาสตร์เข้ามาที่กรมนิติเวชกลางนะเพื่อที่จะให้ทำการสอบสวนแล้วก็รวบรวมคดีไอ้รวบรวมหลักฐานไม่ว่าจะเป็น
อืม
ดี เอ็น เอ ลายนิ้วมือเชื้ออสุจิหรือแม้กระทั่งพยานหลักฐานเอกสารบุคคลขึ้นไปคู่กันระหว่างตำรวจตำรวจมีหน้าที่จับกุมผู้ต้องหาตามหลักฐานที่กรมนิติเวชกลางแจ้งไปว่ามีใครเกี่ยวข้องจากนั้นก็จะส่งทั้งคนทั้งสำนวนขึ้นไปหาอัยการนะครับอันนี้เป็นอำนาจทางนิติบัญญัติตัวผมเองเนี่ยผมไม่มีความถนัดในเรื่องนิติบัญญัติผมจึงกำหนดปาร์ตี้ของผมเนี่ยเบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยจะต้องเป็นตัวหลักในการผลักดันกฎหมายนะครับ
อืม
ครับ
ผลักดันนโยบายของพรรคในข้อสามข้อสี่เพื่อทำให้บรรลุวัตถุประสงค์นะซึ่ง
วางยุทธศาสตร์ วางยุทธศาสตร์ปาร์ตี้ลิสต์อันนี้เอง
ถูกต้องครับวางยุทธศาสตร์และเป็นแล้วก็เป็นกฎเหล็กคือคนที่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์เก้าเนี่ยจะต้องทำหน้าที่คือทำไงได้ให้นโยบายพรรคในการแก้กฎหมายข้อสามปฏิรูป
ครับ ครับอืม
กระบวนการกฎหมายในข้อสี่สำเร็จโดยที่จะไม่สามารถดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ถ้าตราบใดที่กฎหมาย
ครับ
ทั้งสองอันนี้ยังไม่ผ่านสภา ส่วนผมเองเนี่ยผมมาอยู่อันดับสิบเพราะว่าผมเนี่ยต้องไปอยู่ฝ่ายบริหาร ถ้าผมได้เป็นเสียงข้างมาก เพราะผมจะเข้าไปผลักดันเมกะโปรเจกต์นะครับทั้งโอเชียนลิงก์กับรถไฟความเร็วสูง
อืม